ต้นค่ะ โอ้ยเฮ็ดหมดมือเฮ็ดหมดมือมื้อนี้มีคาบว่างเด้อค่ะบ่ได้บ่ได้เอาเวลาสอนมาเฮ็ดเด้อค่ะคาบว่างค่ะ เด็กน้อยก็
ถ่ายเบื้องหลัง
เด็กน้อยก็ยามว่างจะมาซอยบ่ได้มาซอยตลอดเด้อค่ะครูส้มครูประมาณแปดแสนคนอย่างนี้แปดแสนเก้า <laughs> ผู้ชมครูแปดแสนเก้า
ไม่ถึงเดินใช่ไหม
อันอันนี้เราจะไปเราจะไปติดอันนั้นใช่ไหมคะ ติดเกมเด็กใช่ไหมคะอันนี้เราจะไปติดเกมเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ ตะลุยเกมอวกาศ
เกมนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ เด็กเด็กซุ้มนี้บ้านอยู่ไหนคะ เรายังเหลือที่จะติดเกมอยู่นะคะ เห็นไหมคะฉากคุณครูสวยไหมคะ สวยมากค่ะ อันนี้คุณครูกับนักเรียนทำนะคะ ฝีมือวาดนะของนักเรียนค่ะ วิชาศิลปะผสมผสานกับวิทยาศาสตร์ เป็นตะลุยอวกาศระดับมต้นนะคะ วันวิทยาศาสตร์ของเราจะต้องสนุก ตอนเช้ามีกิจกรรมประกวดชุดรีไซเคิลระดับมปลายนะคะ แต่ช่วงบ่ายตอนเช้าก็มีแข่งจรวดขวดน้ำ
ฝนตกแน่เลย
จรวดขวดน้ำแล้วก็อะไรบ้างตอนเช้าเรามีรีไซเคิลครับจรวดขวดน้ำ
ตอบปัญหา
ตอบปัญหาระดับประถมนะคะ อยู่โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษาค่ะ ผู้วิทยาศาสตร์กับสีเมื่อยๆแน่ละช่วงนี้เพราะว่าเตรียมงานค่ะ ไม่มีใครเตรียมช่วยละค่ะ ต้องทำเอง เราต้องทำเอง เราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ใหญ่มากถึงใหญ่พิเศษ เด็กเราเยอะตั้งสองพันกว่า
ไปบวกกับประถมเขา
บวกกับประถมทั่วอำเภออากาศอำนวย <laughs> ยิ่งเยอะ วิดีโอครูตั้งเป็นสาธารณะไหมครูดูตรงไหนอะ
อืมต้องดูตั้งแต่ตอนก่อนไลฟ์เลย
เออไม่ได้แล้ว
ถ่ายเป็นคลิปไหมคะเอาไว้ไปลง
ฮะ
ถ่ายเป็นคลิปเอาไว้ไปลง
มันบ่ทันแล้วตั้งแต่ขั้นตอน เออ เออเนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เรายังเหลือ
พรุ่งนี้เรายังจะจัด
เออ เรายังเหลืออันนั้นอยู่
ค่ะเพราะวันนี้ก็ตัดไว้แล้วก็พรุ่งนี้เหลือติดใส่อย่างเดียวแล้วก็ลงไปจัดซุ้ม
เออ พรุ่งนี้ก็จะมาทำเกมต่อนะคะ มาทำเกมต่อให้เด็กเล่น ให้เด็กประถม พี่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 มัธยมก็จะเป็นพี่เลี้ยงในการนั่งให้ความรู้ แล้วก็พาน้องเล่นเกม มีกิจกรรมสนุกสนานในซุ้ม มีการแจกของรางวัลน้องด้วย เวลาน้องเข้าซุ้ม พี่ๆมสามสำหรับซุ้มมต้นก็จะเป็นพี่มสามทับสี่อยู่ประจำนะคะ
เขาก็แข่งฟุตบอล
ก็จะมีการขายลูกชิ้นนิดหน่อย พอสนุกสนานนะคะ สนุกสนานแน่นอน ทำไมครูมาถ่ายทอดสดตอนเย็นล่ะ ใครจะมาดูล่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกมากบ้านอยู่ไหนคะ ฮะ ติ๊กต็อกไหมข้อจำกัดเยอะ
อยู่ๆไลฟ์คือ
<laughs> ไลฟ์สตรีม คนดูตั้ง คนดูตั้งศูนย์คนเนี่ย ได้สี่นาทีสิบเก้า <laughs> เออ ไม่เป็นไร นั่ง นั่งเฝ้าเป็นเพื่อนครูบีม อืม ฝนตกก็ยังแข่งบอลเหรอคะ
ฝนตกก็ยังแข่ง
โอ้โหสุดยอด โรงเรียนนี้ขยันมากเลย ฝนตกก็ยังแข่งค่ะ วันนี้เขามีแข่งฟุตบอล ทู บี ใช่ไหม
ที่แรกว่าจะไม่แข่งแต่
ยะ
ก็ไม่แข่ง
ฟุตบอลต้านภัยยาเสพติดของ ทู บี Number One นะคะ ของโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษาค่ะ อยู่ที่สนามอย่างนี้ ฝนก็ตกนะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ แต่ก็จะแข่งค่ะ ไม่รู้ว่านักกีฬาแข่งบอลแล้วพรุ่งนี้จะเป็นไข้หรือเปล่านะ คงไม่เกิดดราม่าเนาะ เออ <laughs> ดราม่าแข่งบอล
เราก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
คุณครูก็จะตัดดาวไปนะคะ เพราะว่าดาวจะใช้ในการติดเกมให้ให้น้องๆประถมเขาเล่นนะคะ พี่ๆมสามก็จะก็จะนั่งเป็น ก็จะนั่งเป็นคนพาน้องๆเล่นค่ะ วันวิทยาศาสตร์เราอาจจะไม่สามารถถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้ เพราะว่าเขาอาจจะเปิดเพลงหลายซุ้มไง
ใช่
ค่ะ
มันจะติดลิขสิทธิ์
ใช่ใช่ติดลิขสิทธิ์ค่ะ
กรรไกรเหรอคะ เอาไหม
เดี๋ยวครูใส่ในตะกร้านี่ไว้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พอดีมาเอา
พรุ่งนี้ก็ต้องมาทำอยู่
เอาพกกรรไกรมาด้วยเลย
กรรไกรห้องพยาบาลสามอัน ดู ดาวพฤหัส อันนี้คือดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ อันนี้คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์ซึ่งเป็นบริวารของโลก มีคนเดินผ่านครอบครูด้วย เออ นักเรียนกำลังจะกลับบ้านนะครับ เพราะเลิกเรียนนานแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว อันนี้บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านว่าใหญ่
บ้านบาใหญ่ กลับรถรับส่งเหรอ
ขับมอไซค์
อ๋อ
โอ้ฝนตก
ฝนตก เอา เอามอไซค์มาเอง หรือมากับเพื่อน
มากับแม่
มากับแม่ แล้วแม่อยู่ไหนตอนนี้
แม่ทำงาน
ที่ไหนคะ
ตรงร้านขาย
อ๋อ แม่เลิกงานกี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมง อันนี้ดาวเสาร์ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์คุณครูบีมสวยมากเลยค่ะ ดาวเสาร์ค่ะ แต่ละดาวก็จะ อันนี้ก็คงจะเป็นโรคนะคะ โรค โลก อันนี้ก็เป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงิน
นี่เราจะติดสายสายดึง
เออ
ดึงเดินไป
ดาวเคราะห์สีน้ำเงินก็คือโลกของเรานะคะ เป็นดาวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เป็นดาวดวงเดียวในระบบสุริยะ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้ว่าโลกของเราเป็นดาวดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ นี่คือโลกค่ะ คนข้างหลังไม่ใช่โลกนะคะ <laughs> คนข้างหลังเป็น เป็นนักเรียน
ไม่ได้
อยู่ช่วยงานค่ะ น่ารักมาก อยู่ช่วยงานครู เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครูบีม
เดี๋ยวไม่ว่าจะ
อ่า
เราไปนั่งค่ะ
อ่า ตอนนี้ครู ครูจะริมเล็มนะ เอาเก็บอุปกรณ์เลยค่ะ ขออนุญาตปิดการไลฟ์สดนะคะ แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เราจะมาทำเกมค่ะ เกมในภาคบ่ายนะคะ บ๊ายบาย
เอ้าโทรศัพท์
เด็กเก่านะ